เป็นรอยรอยร้าวที่มันน้ำซ้อเข้าไปนะมันจะผุดขึ้นมา ตรงแป้นบาสแล้วข้างแป้นบาสแล้วมันก่อตรงเสาอะครับตรงมุมนะครับ ที่มันซึมตรงนี้ที่น้ำก็ไหลมาอะไร มันมัน ที่โทรหาว่ะ เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปแป๊บ
น้ำขี้โคลนค่ะน้ำขี้โคลน
ครับ นี่แหละเราต้องค่าใช้จ่ายในการดูดอีกครับทีนี้
เอารถกระบะไปทำงาน
เอา มีกาแฟเดี๋ยวกาแฟกาแฟ
ปรึกษาปรึกษาได้เลย
ครับผม
ใครวะนะหมอยังออกจากหมู่บ้านไม่ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องส่งคลิปให้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวส่งให้
โอเคได้ อ๋อพอดีอยู่หมู่บ้านกัญญารัตน์ริมบึงนะครับนะซอยแปดครับก็น้ำท่วม น้ำท่วมก็ฝนตกทุกครั้งตั้งแต่ หาแรกนะครับนะขออนุญาตหาแรกก็ท่วมท่วม ประมาณเมตรหนึ่งครับแล้วก็ อืมตอนแรกอยู่มาประมาณสิบปีนะครับพี่อ้อยไม่ไม่ไม่ท่วม
อืม ตั้งแต่ปีสามสี่
ครับ ตั้งแต่ปีสามสี่ครับผมก็หมู่บ้านเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ใช่
ครับผมครับก็ท่วมนิดหน่อยทีนี้พอมาปีสองปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วพอดีมีเขาสร้างหมู่บ้านรอบๆหมู่บ้านเราพอดี
ใช่ ใช่
หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านแรกครับที่ที่ที่นั่นก็ก็
รับผลกระทบ
ครับได้รับผลกระทบ ครับ
กำลังสร้างอยู่ถูกต้องไหมครับ
เราคิดว่า
ครับผม
เพราะว่าหลักฐานมันมาอย่างนั้น
ใช่ครับผมก็ดูน้ำมันจะเข้าดันมาจากด้านหลังของอ่า หลังของหมู่บ้านครับที่ที่เราที่เรามีอยู่ครับผมก็สังเกตได้จากน้ำสีแดงนะครับผมน้ำสีแดงที่ที่ดันเข้ามาตามท่อระบายน้ำของเรา
เป็นน้ำโคลน
ครับเป็นน้ำโคลนเลยครับผมครับ
คือดูก็รู้คือมันเป็นน้ำที่ ที่ดินที่เขาเอามาถม
ครับจากการก่อสร้าง
อืม
อืมจากการก่อสร้าง
ใช่ครับผมใช่ครับครับผม
แล้วทีนี้แค่ไหนอะไร
ปีที่แล้วหรือปีนี้ เกือบถึงหน้าหมู่บ้าน
เกิดถึงงานหมู่บ้าน
ครับ
แต่เทศบาลเราก็ต้องให้เครดิตเขาเราก็ร้องเรียนไปทางเทศบาล
ครับ ครับผม
เขาก็เอารถมาดูดอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวออกไปไปไปดูนะคะเขาก็มาดูดให้คือถ้าเขาไม่ดูดให้น้ำจะไม่ลดเลย
ครับ ครับ น้ำเน่าเลยแหละครับ
น้ำเน่าเลย
ครับน้ำเน่าเลยแหละครับแล้วมันลงยากด้วยครับน้ำเน่า
คือทุกครั้งที่ตกแรงนี่แบบนี้ทุกครั้ง
ครับ ครับ
อืม
อันนี้คือน้อยค่ะอันนี้คือน้อยนะคะนี่คือน้อย
นี่ตกปุ๊บท่วมปั๊บเลยครับนะ
อันนี้คือน้อยมากอืม
ตกชั่วโมงนี้ทุ่มเลยครับท่วมเลยทันทีเลยครับทันทีเลย
ใช่ อันนี้คือเขาดูดออกบ้าง
มามาดูได้เลยครับผม ครับ
คือทีนี้หลังจากนี้ต้องการให้เขาแก้ไขยังไงบ้างครับ
คือเขาต้องทำรั้วของเขาก่อน
อืม
ครับ
ต้องทำรั้วของเขาเพราะว่าตอนนี้คือถ้าเราทำรั้วของเราเราปรึกษาทางอืมผู้ใหญ่แล้ว
ครับ
คือทำรั้วของเราไปก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
เพราะว่าถ้าตราบใดที่เขายังไม่ทำรั้วของเขาหมายถึงว่าเหมือนกับทำเขื่อนของเขานะคะรั้วของเขาที่ต้องเทคานด้านล่างน้ำจากของเขามันก็จะเซาะของเราไปเรื่อยๆตรงไหนที่ ที่มันเป็นโพรงมันก็จะเซาะไปเรื่อยๆถ้าของเขาไม่ทำของเขาให้เสร็จก่อน
ครับ ครับ ครับ